คลิปตอนนี้นะครับก็จะมาในส่วนของถนนศุภสารรังสรรค์หรือว่าที่ชาว hatyai เนี่ยจะคุ้นเคยกันในชื่อของถนนช่องเขามอ ซึ่งด้านหลังที่เพื่อนเห็นเนี่ยจะเป็นโลตัสนะครับเราเรียกว่าโลตัสหน้ามอ hatyai นะครับแล้วก็ บริเวณที่อยู่ทางด้านขวามือผมตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมให้ดูก่อนนี่ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับแล้วก็ด้านหลังไกลๆนู้นนะจะเป็นในส่วนของมอ hatyai นะครับ เดี๋ยวเส้นที่ผมจะพาไปดูนะครับก็คือด้านหลังผมนี่แหละเราเรียกว่าเส้นช่องเขามอนะครับ เป็นถนนที่ตรงลงไปนะครับจากหัวมุมที่เราเริ่มต้นเมื่อตะกี้นะครับ ลงไปสุดทางนู้นเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จะมีในส่วนของ car care นะครับที่ดูแลความสะอาดรถให้เพื่อนๆนะครับ บีควิกตรงนี้ตั้งอยู่ในส่วนของพื้นที่บริเวณห้างโลตัสนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มาเดินบริเวณห้างโลตัสหน้ามอเนี่ยก็สามารถที่จะนำรถ มาตรวจเช็คสภาพ รถนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ในระหว่างที่เดินภายในห้างนะครับ ถัดลงมาหน่อยนึงนะครับจะเป็นในส่วนของโชว์รูมรถ หรู BMW นะครับแล้วก็ในส่วนของ2ล้อ Harley Davidson นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจชอบแนวรถหรูนะครับรถแรงเครื่องแรงว่างั้นเถอะก็สามารถที่จะแวะเวียนมาดูบนถนนเส้นนี้ได้ ถนนเส้นนี้นะครับนอกจากว่าจะเป็นเส้นตรงเหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปไปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่า ตลอดสองข้างทางเนี่ยมันจะมีต้นไม้ขึ้นแบบนี้ครับ คือมันให้ความร่มรื่นดี เป็นผมคิดว่ามันเป็นถนนไม่กี่เส้นนะครับใน hatyai ที่จะมีต้นไม้ขึ้นสองข้างทางแบบนี้ครับ สวยผมชอบนะครับ สี่แยกถัดมานะครับจะมีในส่วนของร้านเครื่องนอน ที่นอนหมอนมุ้งนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการหาที่นอนเนี่ยผมว่าร้านนี้เป็นร้านใหญ่พอสมควรนะก็แวะมาดูได้นะครับเผื่อจะได้ที่นอนใหม่นะครับ ไปดูได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขับรถมาจากต่างจังหวัดแล้วมาเที่ยว hatyai เนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมันนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมีปั๊มน้ำมันไว้บริการด้วยนะครับเผื่อใครน้ำมันหมดต้องการเติมน้ำมันเนี่ย แวะมาเส้นนี้ได้นะครับ มีในส่วนของบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่เกาหลีด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนคน hatyai เองหรือว่าเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยแล้วมาเส้นช่องเขามอหรือว่าศุภสารรังสรรค์เนี่ยก็ลองแวะมาทานได้นะครับเติมพลังนะครับใครที่เดินทางมาเหนื่อยๆนะครับผม มุมนี้นะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่มีบริการอาหารเครื่องดื่ม เพื่อนๆแวะมาได้นะครับ ถัดจากปั๊มน้ำมันมาหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของไก่ทอดเดชาให้ดูป้ายก่อน ของขึ้นชื่อชาว hatyai นะครับ ไม่ควรพลาดใครที่มาเที่ยว hatyai นะไก่ทอดเดชานะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของอาหารทะเล ช่องเขาซีฟู้ด สำหรับคนรักสัตว์นะครับรัก น้องหมาน้องแมวต่างๆนะครับก็จะมีในส่วนของ บริการนะครับโรงพยาบาลสัตว์แปลกที่นี่ด้วยนะครับ มาถึงร้านนี้นะครับม้าหาดใหญ่เป็นร้านที่รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องกีฬาทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อสกรีนต่างๆนะครับเบอร์ อะไรอย่างเหรียญพวกเหรียญทองเหรียญต่างๆเหรียญรางวัลนะครับถ้วยรางวัลเรียกว่ารับครบวงจรเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แวะมาเส้นในส่วนของศุภสารรังสรรค์หรือว่าช่องเขามอเนี่ยก็แวะเวียนมาได้นะครับเส้นนี้นะครับ ในส่วนของร้านตรงข้ามนะครับที่อยู่มุมด้านไกลๆนู้นนะครับจะเป็นร้านในส่วนของตลาดคนรักสุขภาพ ก็เรียกว่าสาย healthy สายสุขภาพนะครับก็ต้องไม่ลืมต้องไม่พลาดด้วยนะครับสำหรับที่นี่เป็นแหล่งรวมพวกอาหารต่างๆนะครับอาหารเสริมของออร์แกนิกสุขภาพล้วนๆนะครับใครมาเส้นนี้ก็ลองแวะเข้าไปดูได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวทำท่าเหมือนจะไม่ค่อยสบายเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมีร้านยาบริการมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ร้านยาจุดนี้ก็ร้านยานี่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 ก็ร้านยา ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของร้านขายพวกกล่องพัสดุพวกกันกระแทกโฟมทั้งหลายเนี่ยเส้นนี้ก็จะมีร้านนี้เป็นร้านใหญ่เลยนะครับตั้งอยู่ก็ใครแวะเวียนผ่านมาเนี่ยก็ลองมาใช้บริการได้ ถัดมาหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของแมนชั่นนะครับที่นี่ก็จะมีบริการห้องพักทั้งรายวันแล้วก็รายเดือนนะเส้นนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าคนไหนมาจากต่างจังหวัด ผ่านมาเส้นนี้ครับเส้นช่องเขามอก็ลองแวะเวียนมาใช้บริการได้นะครับ ถัดมานิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของร้านบริการสะดวกซักก็เรียกว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในหาดใหญ่หรือว่าจะมาเที่ยวจากต่างจังหวัดนะครับถ้าต้องการหาใช้บริการในส่วนของร้านสะดวกซักแบบนี้ก็เส้นนี้ก็มีบริการด้วยนะครับ24 ชั่วโมงมาใช้บริการกันได้นะครับ มาถึงมุมนี้นะครับจะมีในส่วนของร้านรับทำกรอบรูปเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา กรอบรูปใหม่หรือว่าต้องการใส่กรอบรูปเนี่ยก็เส้นนี้มีบริการด้วยนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของร้านขนมนะครับเค้กไข่ไทยแลนด์นะครับก็เพื่อนๆลองมาแวะชิมดูได้นะครับอร่อยหรือไม่อร่อยอย่างไรเนี่ยพิมพ์บอกใต้โพสต์กันได้นะครับ ก็นะครับมาถึงในส่วนของร้านขายชุดนักเรียนนักศึกษานะครับ น้องๆคนไหนที่กำลังมองหาปีหนึ่งเนี่ยเฟรชชี่เลยนะครับมองหาชุดนักศึกษาใหม่ก็มาดูร้านนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีโอกาสได้มาเที่ยวหาดใหญ่เนี่ย ถนนเส้นนี้เป็นถนนอีกหนึ่งเส้นนะครับที่แนะนำไม่ควรพลาดนะครับลองขับมาเที่ยวเล่นดูได้ก็จะมีพวกร้านค้าร้านของกินของใช้ต่างๆที่ผมนำเสนอไปบางส่วนนะครับร้านยาก็เยอะนะแล้วก็มีในส่วนของปั๊มน้ำมันด้วยก็เรียกว่าไม่ควรพลาด เป็นอีกหนึ่งเส้นที่แนะนำนะครับสำหรับหาดใหญ่นะครับมาเที่ยวเยอะๆนะครับชาวหาดใหญ่ยินดีต้อนรับนะครับ